สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะคลิปประจำเดือนสิงหาต่อเข้ากันยาเลยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่แม่หมอปล่อยมาประจำเดือนสิงหากันยานะคะ ก็ดูควบคู่กันไปสองเดือนเลย เพราะว่าคลิปของแม่หมอนี้ก็จะอ่าครอบคลุมประมาณสองเดือนนะคะสำหรับในเดือนนี้ก็จะมีดาวย้ายนะนะคะ มีดาวย้ายหลายดวงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวอังคารดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ดาวพุธนะคะ มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ในส่วนของดาวใหญ่สองดวงถอยหลังด้วยนะคะ ก็คือดาวพฤหัสบดีแล้วก็ดาวเสาร์นะนะคะ ในช่วงนี้คน สิบสอง ลัคนาราศีนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของอ่าฟืนไฟนะคะ แล้วก็เรื่องของอ่าแผ่นดินไหวภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังนะคะ เพราะว่ามีดาวใหญ่สองดวงถอยหลังนะคะ ก็ในช่วงเดือนกรกฎาคม อ่า เดือนสิงหาต่อเข้ากันยานี้นะคะ แม่หมอก็จะมาทำนายให้คนลัคนากรกฎก่อนนะ เพราะว่าในช่วงเดือนสิงหาเนี้ยนะคะ มีการย้ายนะคะ ของดาวศุกร์ก่อนเลยนะคะ ศุกร์เข้าราศีกรกฎนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ทำนายดวงกันก่อนนะคะ เดือนนี้แม่หมอก็จะใช้ไพ่ The Light Seer Tarot ในการทำนายแล้วก็ไพ่นางฟ้านะคะ มาทำนายให้กับคุณนะคะ หลายๆคนหลายๆลัคนาราศีก็ยังมีเรื่องของปัญหาชีวิตปัญหาอุปสรรคต่างๆ มีความเครียดวิตกกังวลอยู่นะ หลายๆเรื่องนะ เพราะว่าในช่วงเดือนสิงหาเนี้ย สิงหากันยาเนี่ยมันจะมีดาวที่เล็งกันเป็นดาวคู่ศัตรูด้วยนะคะ ก็คือดาวศุกร์ดาวเสาร์นะ เรื่องของความรักแล้วก็ระมัดระวังกันนะ สิบสอง ลัคนาราศีนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปของแม่หมอนะคะ แม่หมอก็จะสอดแทรกในเรื่องของโหราศาสตร์ให้ด้วยนะคะ ก็เอาไปเป็นแนวทางให้กับชีวิตเนาะนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดไพ่ทำนายดวงกันให้คุณกันเลยดีกว่าว่าคนลัคนาราศีกรกฎในเดือนสิงหาเข้ากันยาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะก็แม่หมอจะหยิบไพ่มาสิบใบนะคะ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ของคุณกันนะ คนกรกฎนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ เดือนนี้แน่นอนว่าเรื่องของความสุข มีมาแน่นอน เพราะศุกร์ทับลัคนาคุณนะคะ แล้วก็ดาวศุกร์เป็นดาวมาจากเจ้าเรือนที่ดีทั้งสองเจ้าเรือนนะคะ เรื่องของความสุข ความบริบูรณ์ก็ต้องมีเข้ามาอยู่แล้วนะคะ อ่ะ เรามาดูค่ะนะคะ ใบแรกของคนลัคนาราศีกรกฎนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ประจำตัวนะคะ คุณได้ไพ่พระราชาถือถ้วยนะคะ ก็เป็นไพ่ประจำตัวที่ดี ช่วงนี้คุณอาจจะ เรียกว่าทำบุญมากขึ้นนะ ทำบุญ ทำการกุศลมากขึ้นนะคะ หรือว่ามีเรื่องเข้าไปช่วยเหลือบุคคลอื่นมากขึ้น มีความเป็นอยู่ที่ดีนะนะคะ มีความเป็นอยู่ที่ดี อิ่มหมีพีมันค่ะนะคะ อาจจะมีลาภปากด้วยก็ได้นะคะ ได้ร้องรำทำเพลงนะคะ แต่ไพ่ประกบหน้าเป็นไพ่อ่า The Hermit นะคะ ไพ่พระฤาษีก็จะบอกว่าอาจจะได้ไปวัดไปวาถือศีลกินเจปฏิบัติธรรมนะ สำหรับคนกรกฎนะคะ ตำแหน่งที่สามเป็นตำแหน่งความคิดของเรานะคะ เริ่มที่จะมีความคิดที่ว่า อยากมีกิจการส่วนตัวหรือว่าคิดค้นประดิษฐ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ กำลังมีไฟในช่วงนี้นะคะ แต่ตำแหน่งการงานให้ระวังนิดนึงนะ เป็นไพ่ The Tower ขึ้นนะคะ ก็ระมัดระวังในเรื่องของ การงานบางอย่างนะ ที่จะมีเรื่องของ ปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ภพหลังบ้านของคุณมีปัญหานะ อาจจะมีการรื้อหรือว่าทุบทิ้งหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในภพหลังบ้านนะคะ ตำแหน่งบุตรบริวารเป็นไพ่ หกเหรียญนะคะ ก็ยังถือว่าดีนะ ตำแหน่งหกเหรียญบางคนบางท่านที่ผ่านมานะคะ เอาเงินไปใช้หนี้หรือเปล่านะคะ หรือว่า มีเรื่องของการทำบุญสุนทานค่อนข้างใจบุญที่ผ่านมานะคะ ก็มีทั้งเรื่องรับเรื่องจ่ายนะ เรื่องของการเงินนะคะ ไพ่อนาคตแล้วก็ตำแหน่งของคุณแม่ให้ระวังสุขภาพของคุณแม่จะมีโรคนอนไม่หลับปวดหัวไมเกรนนะคะ เรื่องของสุขภาพความวิตกกังวลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยนะ คนราศีกรกฎนะคะ ไพ่ก็จะครอบคลุม หนึ่งถึงสองเดือนนะคะ หนึ่งถึงสองเดือนสำหรับไพ่ยิปซีนะคะ ที่แม่หมอทำนายนี้นะคะ ตำแหน่งที่เจ็ดคือไพ่สองถ้วยนะ ทำอะไรต้องแบบมีการรู้จักประนีประนอมนะคะ ประนีประนอมแล้วก็ ลดการขัดแย้งนะ คนลัคนาราศีกรกฎในช่วงนี้เรื่องของความรักของคุณมีปัญหานะ ถ้าดูจากหน้าไพ่ระวังการทะเลาะขัดแย้งกันแรงๆ ถึงขั้นเลิกราหย่าร้างบ้านแตกสาแหรกขาดนะคะ ตำแหน่งที่แปดเป็นไพ่ Temperance นะคะ Temperance ก็เป็นตำแหน่งของสิ่งแวดล้อมนะคะ แม่หมอมองว่ามันจะเป็นเรื่องของ อ่า การที่คุณจะไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่แบบว่า อ่ามีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะไม่ค่อยแน่ค่อยนอนนะคะ จิตใจของเราก็เป็นไพ่เด็กถือถ้วย เหมือนกับเรากำลังรู้สึกว่าอยากไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคนกรกฎนะคะแล้วก็ไพ่สรุปเป็นไพ่ อ่า พระราชาถือดาบนะคะพระราชาถือดาบนะคะเป็นยังไงบ้างพระราชาถือดาบ เป็นช่วงที่คุณแบบ อ่าต้อง balance ทั้งเรื่องของจิตใจแล้วก็อารมณ์อะในช่วงนี้คนกรกฎนะคะถ้าตามหน้าไพ่แล้วเราเราก็ไม่ใช่ว่าคนใจร้อนนะ แต่ถ้าถามว่าร้อนอาจจะไปร้อนฝั่งคนรักนะคะ มาดูไพ่นางฟ้ากันนิดนึง แม่หมอก็จะเปิดไพ่นางฟ้าให้คุณด้วยนะนะคะ ไพ่นางฟ้าบอกคนลัคนากรกฎว่ายังไงบ้างนะคะ ไพ่นางฟ้านี่ก็แบบเหมือนเป็นไพ่ที่มาแนะนำนะคะชี้แนวทางให้กับคุณอะไรประมาณนี้นะ คนกรกฎนะคะ ดวงที่แม่หมอทายนี่เป็นดวงทั่วไปนะไม่ใช่ดวงเฉพาะบุคคลนะคะ ไพ่นางฟ้าบอกคุณว่าเออเรื่องของการงานให้โฟกัสเรื่องของการงาน ไพ่บอกว่าคุณแมวมีแนวคิดหรือว่าไอเดียอะไรใหม่ๆให้คุณทำไปเถอะนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับว่า ไอเดียบางอย่างที่คุณคิดหรือว่าที่จะทำเนี่ยมันจะเหมือนเป็นโอกาสใหม่ๆให้กับคุณนะคะและนำไปสู่ความสำเร็จในเรื่องของการงานนะนะคะ สำหรับหน้าไพ่ของคุณแล้วนะคะแม่หมอมองว่า การงานเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะ นะคะเปลี่ยนยังไงนะคะหนึ่งระวังถูกเลิกจ้างแบบกระทันหัน ถูกเลิกจ้างถูกให้ออกแบบกระทันหันหรือมีเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณจะต้อง ปุบปับ ลาออกเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้ามองในแง่ดีก็คือบางคนบางท่านอ่ามันอาจจะอิ่มตัวแล้ว อยากจะไปทำกิจการส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะคะแต่ก็ต้องคิดดีๆนะทบทวนดีๆนะคะ ในพื้นดวงของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะบางคนพร้อมแล้วอยากจะออกอยากจะไป อ่าเป็นเจ้าของกิจการเป็นนายตัวเองได้เลยนะคะถ้าเรามี อ่าทุนทุนพร้อมแล้วมีอะไรที่มันพร้อมแล้วอ่ะไม่ว่ากันแต่ถ้าใครที่ยังแบบไม่มั่นใจยังคิดอยู่ทบทวนอยู่นะคะหรือว่ายังไม่พร้อมเนี่ยนะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการงานนะคะ และก็ถ้ามองในแง่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของสถานที่ทำงานของคุณไง อย่างเช่นมีการย้ายอาคารสถานที่นะคะว่าเป็น Major Arcana อาจจะเป็นเรื่องของการย้ายอาคารสถานที่ไป ไปทำยังสำนักงานอื่นที่ใหม่อะไรประมาณนี้ มีโอกาสเหมือนกันนะเพราะว่าไพ่ขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเดินทางอะไรประมาณนี้นะคะ เกิดขึ้นสำหรับคนลัคนากรกฎนะคะ แต่ในบางคนบางท่านนะคะก็ระวังเรื่องหลังบ้านของคุณ ดูที่หลังบ้านของคุณนะ ในช่วงนี้คนกรกฎ มันมีไพ่ The Tower ขึ้นมันอาจจะมีเรื่องของการพังทลายของอะไรบางอย่างที่อยู่หลังบ้านของคุณนะคะ น้ำเซาะตลิ่งก็ได้เหมือนกัน หรือว่ามีอะไรถล่มลงมาหรือเปล่าที่หลังบ้านนะคะ หรือว่ามีการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างอะไรบางอย่าง หลังบ้านคุณนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ รวมทั้งนะคะ เรื่องของสุขภาพคนรักคู่ครองให้ระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับคนรักคู่ครองนะคะ แล้วก็ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันในตำแหน่งของบ้านเรือนของเรา ในตำแหน่งของ ครอบครัว ในตำแหน่งของคนรักนะนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ The Tower นะคะ ในเรื่องการงานก็ต้องระวังเหมือนกันเนาะนะคะ ใครที่ทำงานประจำก็ประคับประคองดีๆนะในช่วงนี้นะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันได้ ทำให้เกิดความวิตกกังวลกับเราได้ในอนาคตนะคะ ในส่วนของคนทำกิจการส่วนตัวนะคะ ในช่วงนี้นะคะ การงานเนี่ยเป็น The Tower เลยนะ บางทีแบบ ถ้าเป็น The Tower มันก็เหมือนกับว่างานที่มันเกี่ยวข้องกับการทุบรื้อทิ้งนะคะ ทำลายอะไรบางอย่างเนี่ยแหละนะคะ มันจะเกี่ยวข้องกับตรงนี้ บางคนบางท่านนะคะ งานของคุณจะไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันเป็นสิ่งเก่าๆ สถานที่โบราณ อาคารสถานที่เก่าๆผุพังอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เพราะว่าในภพการงานของคุณมีดาวราหูอยู่นะ ราหูเนี่ยเป็นดาวในภพมรณะของคุณ เข้าไปอยู่ในภพกรรมะ ภพการงานก็เรียกว่างานเก่าๆ ก็อาจจะเอากลับมาสะสางได้ หรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็คุณมีโอกาสเกี่ยวข้องนะคะ รวมทั้ง สถานที่โบราณโบราณ เก่าแก่ผุผุพังพังอะไรประมาณเนี้ย คุณมีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องนะ คนกรกฎนะคะ ในเดือนนี้ของคุณการงานก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะ ใครทำงานน่ะ ระวังเรื่องของอุบัติเหตุนิดนึง มีเรื่องไม่คาดฝันเกี่ยวกับเรื่องของ ที่ทำงานของคุณนะคะ แต่ว่าดาวไพ่ประจำตัวของเราเนี่ย ค่อนข้างที่จะดี เป็นไพ่คิงถือถ้วยนะคะ ก็เรียกว่า ค่อนข้างจะมีสติ มีเหตุมีผลนะคะ เป็นผู้ใหญ่ในช่วงนี้นะคะ การติดต่อเจรจากับบุคคลอื่นในช่วงนี้ให้เน้นการประนีประนอมเป็นหลักนะ เพราะว่า The Tower ขึ้นแบบนี้นะคะ ระวัง ใครที่แบบ ลงทุนร่วมหุ้นกับใครเนี่ยนะคะ มีคู่ค้าคู่สัญญาเนี่ย ระวังจะมีปัญหาพลิกล็อกได้ ใครที่แบบทำมาค้าขายนะคะ ถ้าลูกค้าสั่งออเดอร์เยอะๆ ให้เก็บมัดจำก่อนนะ ไม่งั้นอาจจะเกิดเรื่องที่มันแบบ ที่เราไม่คาดคิดได้ นะคะ จะเป็นแนวๆเนี้ยนะคะ คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันเป็นเหตุฉุกเฉินนะ มันควบคุมไม่ได้นะคะ ถ้าดูจากไพ่อ่ะนะคะ ดังนั้นแล้วก็แบบ อ่า เก็บมัดจำไว้หน่อยก็ดีนะ ถ้าใครที่แบบมีกิจการส่วนตัวทำมาค้าขายอะไรประมาณนี้นะคะ ในส่วนของโชคลาภมีไหมโชคลาภจะเป็นโชคลาภที่ได้จากในส่วนของ อ่า เครื่องรางของขลังนะ ถ้าใครที่แบบช่วงนี้แบบ ไปนั่งวิปัสสนาทำบุญ คุณอาจจะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เครื่องรางของขลังมาไว้กับตัวก็ได้นะคะ เดือนนี้เราอาจจะไป นั่งสมาธิเข้าวัดฟังธรรมเหมือนกันนะ คนลัคนาราศีกรกฎนะคะ ในส่วนของความรักความสัมพันธ์ล่ะดีไหม ความรักความสัมพันธ์ถ้าเป็นคนโสดเนาะ คนโสดเนี่ย อืม จริงๆแล้วตามหน้าไพ่ของคุณเนาะ จริงๆตัวของเรามันโอเคอยู่นะ แต่ว่าในส่วนของคนรักไม่ค่อยดีนะ ถ้าเจอคนที่เข้ามาในช่วงนี้คุณจะเจอคนลักษณะที่แบบว่า อาจจะเลิกราในเรื่องของความสัมพันธ์มาก่อนนะคะ มีหรือว่าสภาพชีวิตของคนที่เข้ามาพูดคุยกับคุณอะเหมือนกับว่าเขาบ้านแตกสลายขาดมาก่อนอะไรประมาณเนี้ย จะแนวๆนั้นนะคะ คุณก็ดูดีๆแล้วกันนะคะ ดูดีๆแล้วกันจะเป็นแนวๆนี้นะคะ หรือว่ามันจะมีเรื่องของ อะไรบางอย่างเกิดขึ้นในส่วนของ อ่า คนเกี่ยวกับคนรักคู่ครองของเราระวังนิดนึงนะคะ คนโสดเนี่ยนะคะ สามารถที่จะ อ่า จริงๆถามว่าคุยได้ไหมก็คุยได้นะ แต่ก็ดูดีๆแล้วกัน นะคะ ดูดีๆ เพราะว่า The Tower ขึ้นนะคะ ก็ระมัดระวังในเรื่องของ สถานะคนคุยแล้วกันเนาะ คนคุยคนโสดอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเพิ่งคบเพิ่งคุยอะไรประมาณนี้ ระวังการทะเลาะกันแรงๆนะคะ ขัดแย้งกันแรงๆเนี่ย ระวังนิดนึงนะคะ รวมทั้งคนมีคู่ด้วยนะ ช่วงนี้นะคะ ระวังการทะเลาะกับคนรักแรงๆนะคะ หรือว่ามีเรื่องทะเลาะกันนะคะ รวมทั้ง อุบัติเหตุอะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับคนรักคู่ครองคุณด้วยนะคะ เดือนนี้บุตรบริวารนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องให้เสียเงินกับเรื่องของบุตรบริวารได้เหมือนกันนะคะ มีเรื่องจ่ายอะไรบางอย่างให้บุตรบริวารได้เหมือนกัน หรือบุตรบริวารก็อาจจะนำโชคนำลาภมาให้กับคุณได้เหมือนกัน เป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะ สำหรับคนลัคนาราศีกรกฎนะคะ ในส่วนอื่นๆดีไหม ในส่วนอื่นก็โอเคอยู่นะ เพียงแต่ว่าให้ระวัง The Tower อย่างเดียวนะ The Tower แล้วก็สุขภาพของคุณแม่ของคุณไม่ค่อยดีนะคะ คุณแม่อาจจะมีความวิตกกังวลอะไรหรือเปล่านะคะ สอบถามปัญหาสุขภาพคุณแม่นิดนึงนะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยก็ดูดีๆแล้วกันช่วงนี้เนาะนะคะ ใครที่มีคู่อยู่แล้วก็ระวังสุขภาพของคนรักคู่ครองอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันนะคะ ไพ่สรุปเป็นคิงถือดาบ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องใช้ความเข้มแข็งอดทนนะคะ แล้วก็มี เรียกว่ามีจิตใจที่ค่อนข้างแน่วแน่นะคะ แต่ว่าในความหมายของไพ่ คิงถือดาบบางทีเราอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบนะ ทหารตำรวจอะไรประมาณนี้นะคะ รวมทั้งช่วงนี้เราอาจจะต้องแบบ หาคนที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการงานมาช่วยเหลือนิดนึงนะโดยเฉพาะคนที่อยากจะ มีกิจการส่วนตัวอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับคนกรกฎเนาะพอดูจากหน้าไพ่แล้วจิตใจของเราเป็นไพ่เด็กถือถ้วยบางทีอาจจะอยากไปศึกษาเรียนรู้อะไรต่างๆนะคะอาจจะเป็นพวกเกี่ยวกับด้านภาษาศิลปะอะไรก็ได้เป็นไปได้หมดนะคะเพราะว่าความคิดของเราก็เหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่มันแบบ จุดประกายความคิดของเราอะนะคะเหมือนมีแนวคิดอะไรใหม่ๆอยากจะไปเรียนต่อก็ได้นะคะอยากจะเปิดกิจการส่วนตัวก็ได้นะคะเป็นนายตัวเองอะไรประมาณนี้ถ้าดูจากหน้าไพ่นะคะ เดือนนี้แม่หมอจะบอกว่าแม่หมอเปิดไพ่สิบสองลัคนาราศีมาแล้วก็ไพ่ที่ขึ้นมาเยอะตลอดเกือบทุกลัคนาราศีเลยคือไพ่ The Tower นะ ดังนั้นให้ระวังเรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะแผ่นดินไหว น้ำท่วมไฟไหม้พวกนี้เนาะ ว่ามีการถอยหลังของดาวเสาร์ด้วยนะคะแล้วก็ดาวพฤหัสบดีด้วยนะคะ ต้องระวังนิดนึงเนาะนะคะ เดือนนี้สำหรับคนกรกฎแล้วนะคะถามว่าดีไหม ก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะเรื่องของสิ่งดีๆเพราะว่า อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเสียเรื่องของคู่ครองคนรักเดือนนี้หลายๆคนที่มีคู่นะ ระวังจะมีเรื่องทะเลาะขัดแย้งกัน ไพ่คำแนะนำบอกว่าให้เราเน้นแก้ปัญหาโดยการประนีประนอมดีที่สุดในเดือนนี้นะคะ และก็ในเรื่องของสุขภาพของคุณแม่ จะไม่ค่อยดีนะ นะคะ หลายๆคนอาจจะแบบ มีเรื่องของความเครียดเข้ามาด้วยสำหรับคนลัคนากรกฎ ในเร็วๆนี้นะคะ ก็ระมัดระวังในเรื่องของความคิดความเครียดนี้ด้วยนะคนกรกฎนะคะ สรุปว่า หนึ่งถึงสอง เดือนนี้เราจะต้องใช้ความเข้มแข็งนะ ใช้ความเข้มแข็งใช้การประนีประนอมดีที่สุดนะคนกรกฎนะ เพราะว่าเดี๋ยวไพ่อนาคตเนี่ยขึ้นไพ่เก้าดาบนะ ระวังความคิดความเครียดวิตกกังวลนอนไม่หลับ อาจจะมีเรื่องของโรคนอนไม่หลับด้วยสำหรับคนกรกฎนะคะ เน้นโดยเฉพาะเรื่องของปัญหาต่างๆถ้ามีการ ทะเลาะขัดแย้งหรือมีความขัดแย้งกันต้องเน้นการประนีประนอมหันหน้ามาคุยกันด้วยเหตุผลจะดีที่สุดนะ ถ้าจากหน้าไพ่จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีโอกาสเลิกรากันไหม เนาะ ถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสนะไพ่ The Tower ขึ้นแบบนี้ระวังนิดนึงนะคะ ให้เรามาระวังนะคะ สำหรับใครที่ กำลังอยากจะไปเดินทางไปทำงานต่างประเทศต่างชาติ อะไรประมาณนี้นะคะ อาอาจจะต้องมีการตรวจสอบก่อน มีการตรวจสอบค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคอยู่เหมือนกันนะ นะคะ อาจจะมีอุปสรรคเนาะนะคะ ตรวจสอบดูเอกสารของเราให้ดีๆนะ ช่วงนี้อาจจะติดขัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดจากในเรื่องของการงานด้วยนะคะ คนกรกฎก็จะประมาณนี้นะคะ แต่เหมือนมีไพ่พระฤาษีประกบหน้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะ นะคะ ไปไหนมาไหนเนี่ยก็พกเครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตัวไปด้วยนะ คนกรกฎก็จะดีนะ สำหรับเดือนนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปโดยรวมนะคะ ไม่ใช่คลิปของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนหรือว่าไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางนะคะสำหรับคนกรกฎแล้วนะ ในช่วงปีนี้ดาวพฤหัสก็ยังอยู่ในภพหรือว่าภพเรือนที่ดีอยู่ของคุณเนาะนะคะ ก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า สิ่งดีๆคอยคุ้มครองดวงชะตาอยู่นะนะคะพฤหัสในราศีมีนนะคะ ก็เป็นภพสุภะของคุณอยู่นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังให้การช่วยเหลือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังอยู่กับเจ้าชะตาให้การช่วยเหลือให้แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงอยู่นะคะ ก็ยังถือว่าดีอยู่นะนะคะ แต่ว่าในเดือนนี้แหละนะคะ ก็ต้องระมัดระวังแหละนะคะ เรื่องของคนรักคู่ครองเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึง อาจจะมีเรื่องของ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะคะ ในส่วนของตัวเราจริงๆเดือนนี้ก็ มีความสุขกายสุขใจอยู่นะ ถ้าเราไม่ไป โฟกัสในเรื่องที่มันเครียดๆอ่ะ เราก็ยังมีความสุขอยู่นะ เพราะว่าไพ่ประจำตัวเป็น อ่าคิงถือถ้วยอ่ะ อยู่ดีกินดี อิ่มหมีพีมันนะคะ แล้วก็อยู่ในสถานที่ที่ดีๆอะค่ะนะคะ เหมือนจะไปนั่งวิปัสสนา เข้าวัดเข้าวาฟังธรรมก็ได้นะสำหรับคนกรกฎถ้าตามหน้าไพ่นะคะ ก็จะแนวๆนั้นนะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของการเงิน จะแก้ปัญหายังไงช่วงนี้แม่หมอนะคะ อืม เรื่องของการเงินเนาะ เรื่องของการเงินไพ่เงินขึ้นตำแหน่งของบริวารน่ะ อืม อาจจะมีโชคจากในเรื่องของบริวารได้นะ บริวารลูกน้องอะไรประมาณนี้ หรือว่าทำงานอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวข้องกับ กับเด็กนะคะ หรือว่า ไปบริจาคอะไรให้กับ อ่า คนที่ มูลนิธิเด็กอ่อนก็ได้นะ หรือว่าคนที่แบบ อ่ ขาดแคลนหรือว่าอายุน้อยกว่าเราอะไรประมาณนี้อะไรทำอะไรที่เกี่ยวกับเด็กนะหรือว่าสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะก็จะดีนะในเดือนนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะสำหรับคนลัคนากรกฎนะคะดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ คลิปนี้แม่หมอก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนนะคะถ้าท่านใดอยากดูดวงไลฟ์สดดูดวงฟรีๆนะคะก็ไปรับชมได้ใน Facebook ของแม่หมอ Harmony Horo นะคะดูดวงส่วนตัวก็ตอนนี้มีค่าครูแล้วนะคะค่าครูก็อ่า สามคำถามแบบพิมพ์นะสามคำถามห้าสิบเก้า ห้าคำถามเก้าสิบเก้าแบบโทรคุยหนึ่งชั่วโมงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ก็ ตอนแรกว่าจะ ว่าจะดูแบบการกุศลอะ ดูการกุศลให้แบบว่าแล้ว อ่าค่าครูแล้วแต่ศรัทธาแต่ว่าเคยมีคนทักแชทมาดูกับแม่หมอแล้วแบบว่า ไม่ไม่โอนค่าครูก็มีนะคะไม่โอนค่าครูแล้วก็แบบหายไปเลยพอดูแล้วหายไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆถ้าดูดวงแบบ ดูดวงตามศรัทธาเนี่ยแม่หมอก็จะบอกว่า แม่หมอดูแบบ ดูให้แล้วคุณก็ควรที่จะโอนนะโอนบาทสองบาทแม่หมอไม่ว่าเลยนะขอให้โอนนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นเป็นเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะเป็นการแลกเปลี่ยน นะคะถ้าเกิดว่าแบบ ต้องแจ้งนิดนึงถ้าใครที่แบบดูดวงกับแม่หมอแล้วไม่โอนค่าครูเนี่ยนะคะต้องแจ้งทางเจ้ากรรมนายเวรท่านนั้นเลยนะว่าแม่หมออย่ามาตามแม่หมอนะอย่ามาแบบ เอ่อทำอะไรแม่หมอหรือว่ามา ทำเรื่องไม่ดีในชีวิตแม่หมอนะเพราะว่าเราแจ้งไปแล้วแต่เขาไม่โอนเนี่ยนะคะก็เขาต้องรับวิบากกรรมของเขาไปนะไม่ได้เกี่ยวกับแม่หมอนะคะเพราะว่าแม่หมอเคยดูให้แบบไม่คิดค่าครูแม่หมอเจอนะ เจอเจ้ากรรมนายเวรเขาซึ่งแม่หมอก็ไม่โอเคนะดังนั้นก็เลย ขอคิดค่าครูแล้วกันเนาะถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ แต่ต้องแจ้งนิดนึงนะคะว่าการดูดวงส่วนตัวเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะเปิดดูได้ทุกคนนะ บางคนเจ้ากรรมนายเวรแรงๆแม่หมอเปิดไพ่ไม่ได้ก็ต้องขออภัยนะมันจะรู้สึกได้เองนะบางคนเจ้ากรรมนายเวรแรงๆเขามาแบบ มาเตือนเรามานู่นนี่นั่นอะเราจำเป็นต้องหยุดนะเราเปิดให้คุณไม่ได้นะ มันไม่ใช่ว่าจะดูกันได้ทุกคนนะนะคะแล้วก็บางคนบางท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละคนก็ ไม่เหมือนกันบางคนบางท่านก็แบบเปิดได้แค่บางส่วนก็มีนะคะต้องบอกแบบนี้ไว้ก่อนนะนะคะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะถ้าใครเปิดได้ก็คือเปิดได้ดูได้แต่ถ้าใครเปิดดูไม่ได้ ดูได้แค่บางส่วนต้องขออภัยจริงๆนะนะคะก็จะประมาณนี้นะคะเพราะว่า อืม บุญกรรม เจ้ากรรมนายเวรของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันน่ะ นะคะหมอดูบางท่านเนี่ยเขาก็ไม่อยาก ไปรับเอากรรมของใครมานะคะแม้แต่พระภิกษุพระเกจิ ดังๆเนี่ยนะคะ ยานดียานแข็งๆเนี่ย เขาก็ไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้องนะ เพราะว่าการแก้ปัญหาแก้กรรมให้ใครอ่ะมันแก้ไม่ได้นะ มันต้องแก้ที่ตัวของเราเองนะคะ และวิธีการแก้ที่ดีที่สุดก็คือ เราต้องยอมรับผลการกระทำกรรมของเรานั่นแหละนะคะ และก็ค่อยๆแก้ปัญหาไป ที่สำคัญต้องถือศีลห้าให้ได้นะคะ คนที่มีวิบากกรรมหนักๆถือศีลห้าให้ได้แล้ว วิบากกรรมในภพชาติอดีตหรือภพชาติปัจจุบันเนี่ยมันจะค่อยๆทุเลาเบาบางลงเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะที่แม่หมออยากจะแนะนำนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ วันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ